Thailand Boat Expo สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดีมอยู่ที่ภูเก็ตเย้มางาน Thailand Boat Expo ค่ะ ซึ่งเขาจัดเป็นครั้งแรกในไทยค่ะ ในงานนี้ก็บอกว่าต้องเป็นงานสำหรับคนที่ชอบความ extreme แล้วก็ชอบกิจกรรมทางน้ำค่ะ เพราะเขาจะเป็นการรวบรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือ เครื่องเล่นทางน้ำหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ คือมีให้เลือกเดินหลากหลายเลย และงานใหญ่มากๆนะคะ ดีมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ได้ไปลองเล่นเครื่องเล่นมาด้วยนะคะ มีภาพบรรยากาศแปะหน่อยอวดอวดอวดนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรที่หลากหลายมากๆในงานนะคะ กิจกรรมทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งเรือเฟอร์รี่นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการค่ะ หรือคนที่ชอบกีฬา extreme นะคะ ได้มาดูมาชม หรืออยากจะซื้อเรือนะคะ หรือว่าซื้อเครื่องเล่นอะไรต่างๆเนี่ยไปไว้ที่รีสอร์ทไว้ที่โรงแรมเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับตัวเองเนี่ยก็สามารถเดินทางกันมาได้ที่งานค่ะ ซึ่งงานต้องบอกบรรยากาศครึกครื้นมาก ใครสนใจก็คือสามารถมาได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ที่ The Play Yard จังหวัดภูเก็ตค่ะ ในงานเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวดิมพาเดินชมค่ะ บรรยากาศตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างคึกคักหนาแน่นมากๆ ใครที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาดูเนี่ยให้รีบมาเลย เพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็มีการนำเข้ามานะคะบางอย่างก็อาจจะแบบไม่ได้มีตัว test แล้วนะแล้วก็มีเปิดตัวเป็นช่วงๆด้วย ซึ่งอีกหนึ่งความดีงามของการที่มาจัดงานริมทะเลที่ภูเก็ตแบบเนี้ย คือไม่ใช่แค่ได้เดินเที่ยวงานชิลๆนะ บรรยากาศมันดีมากๆ และดิมก็โชคดีมากๆเลยที่ฟ้าฝนเป็นใจมากๆค่ะท้องฟ้าสวยนะคะแล้วก็มีวิวทะเลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากมางานเนี่ยไม่ใช่แค่ได้เดินชมดูเรือ หรือว่าดูกิจกรรมทางน้ำอย่างเดียวนะ เรายังได้มาชื่นชมบรรยากาศเขาด้วย ข้างหลังดิมตอนนี้นะคะก็คือ Jet Car ค่ะ ตอนแรกเดินผ่านก็งงว่าอ้าวทำไมมีงานรถมาอยู่ในงานเรือด้วยหรออะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นตัวของโมเดล เอารถนะคะมาสวมมาสวม body เป็นเรือ งงไหมอ่ะพูดง่ายๆก็คือมันก็คือเรือนั่นแหละค่ะ แต่ว่าออกแบบดีไซน์ให้เป็นรถนะคะ ซึ่งรถเนี่ยดีมานั่งดูในโบรชัวร์ต้องบอกว่ามีหลายโมเดลมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Ferrari โมเดลนะคะ มี Bugatti ค่ะ หรือว่า McLaren ก็มี ซึ่งทรงก็คือมันคือรถเลยค่ะ มันคือแบบ hypercar เนี่ยนี่ เอ้ยไม่ใช่ hypercar สิ ต้องบอกเขาคือซุปเปอร์คาร์แต่ว่าเป็นเวอร์ชันเรืออ่ะ งงไหมก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะคะซึ่งอันนี้เขาก็ขายจริงด้วยนะ แอบถามราคามาสตาร์ทเริ่มต้นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงนะ ของจริงก็คือแบบอูน่านั่งมากๆเลยค่ะ คือเท่มากๆขับออกเรือนี่ใครไม่มองต้อง เอาอะไรมาปาหน้ากันได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมค่ะของงาน Thailand Boat Expo ค่ะ ต้องบอกว่าดีมเนี่ยเดินไม่ทั่วงานเลยนะงานกว้างมากๆ แต่เราก็รวบรวมไฮไลท์ที่น่าสนใจเนี่ยไปเดินมาดูแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ กลับกรุงเทพหลังจากมาได้ สอง วันนะคะไม่อยากกลับเลยอ่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจก็เดินทางกันมาได้ที่งานค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Smart Choice ฉลาดเลือกด้วยนะคะ เราเดินทางมากันถึงที่เนี่ยฝากกดให้หน่อยค่ะ เรามีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนออย่างต่อเนื่องเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่กรุงเทพนะ บ๊ายบาย